สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีพี่น้อง เจอกันอยู่ทุ่งนาคือเก่า เจอกันอยู่สวนยายคือเก่า หากะเก็บของแล้วพี่น้อง ฮ้อนแท้ๆฝนตกหาฮ้อน อันนี้มันบ่แก้คักได้เนาะยายเนาะนี่เนาะ
บอก
มันก็เลยบ่งาม มันหัก
กกมันหักก่อน กกมันหักก่อนแก่
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง
คุณยายอัน อันนี้สะตึงอยู่ อันนี้มากล้วยน้ำว้าเนาะยาย กล้วยคุณยายหักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กล้วยหยังอันบัดเทนี่ฮะมาเบิ่งโลด จักกล้วยพี่สังเบิ่งโห
กล้วยสองอย่างพี่น้อง
มันมีอยู่บ่แบบนี้ยาย
เบิ่งเอาดูพี่น้อง กล้วยพี่สังพี่น้องวะถ่ายเบิ่งดู
กล้วยหยังยาย
<coughs> กล้วยสองอย่างผสมกัน
ปลูกไกลกันบ่
ปลูกไกลกัน มันออกดอกมันออกพร้อมกัน กล้วยพะโล้พี่น้องเอ้ย
กล้วยพะโล้
มันออก ออกมาออกเป็นกล้วยร้อยหวี
กล้วยพะโล้
ใครเคยมีกล้วย
กล้วยพะโล้บ่ซื้อมันยาย
กล้วยพะโล้ มันออกมันออกพร้อมกล้วยร้อยหวี มันก็เลยเป็นกล้วยพะโล้
แต่จริงๆมันบ่ยาวปานนี้บ่
ลูกผสม บ่แล้วเดี๋ยวมันก็มีอยู่สี่ห้าหวีเห็นไหม
เออสี่ห้าหวี
เออสี่หวีห้าหวีหลายชุดก็คือห้าหวี
ปลูกไก่อันกล้วยร้อยหวี
กล้วยร้อยหวีมันเลยเป็นกล้วยร้อยหวี
อ๋อ
ออกดอกพร้อมกัน ออกดอกพร้อมกันกับกล้วยร้อยหวีมันก็เลยเป็นกล้วยร้อยหวีพี่น้องเอ้ย ลูกผสม
ปลูกผสม
ลูกผสมบ่แม่นปลูกผสม ลูกผสมลูกครึ่ง
แต่จริงๆแล้วมันก็มีอันห้าหกหวีห้าหกห้าหกอันนั้นเนาะห้าหกหวี สี่ห้าหวี
ห้าหวี
ห้าหวี
สี่หวีห้าหวีสามหวีกล้วยพะโล้มันก็หมดแค่นั้น
คือหนึ่งค่ะเนาะ
เคือนั้น
อันนี้มันได้
อันนี้จักสิว่าจักหวีมันผสมกับกล้วยร้อยหวีพี่น้อง
<laughs> ผสมพันธุ์
มันเลยบอกบ่ได้ ว่ามันได้จักหวี เบิ่งก็เด้อ เบิ่งเด้อ มันสิได้จักหวี ความกล้วยร้อยหวีพี่น้องเอ้ยมันก็เลยผสมพันธุ์กัน ก็เลยเป็นกล้วยแปลก จะได้อันกล้วยนี่ก็จะเป็นกล้วยพวงเนาะพี่น้อง
กล้วยพ่วง
มัน <laughs> ในสวนมีแต่อันพวงพวงมันก็เลย
มันก็เลยพ่วงหมด
มันก็เลยพวงเป็นน้ำกันหมดเลย มะเพ็ดพวงมะบัวพวงเพราะว่ามะกล้วยก็เลยจะเป็นพวงน้ำกัน ดูนะตัดก็บ่อยากเอาแข็ง
มันกินได้อยู่บ่ยาย
โอ้ยก็ได้แล้วเนาะ
มันมีเม็ดอยู่บ่
บ่มี กินอะไรสิปลูกเองอ่ะ
มันอันเห็นบ่ยายกล้วยพนม กล้วยพนมเนาะ
อืม
ที่มันนบนบคือมือที่เขาเว้าหั่นนะ
อืม เอามาปลูกที่เราสั่งเขาไว้ละ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นเสียได้บันสี่ตัว
กลุ่มกับอันมะกล้วยพี่น้องเมืองยายกลุ่มกับมะกล้วย
สอดมีดเข้าไปกับอะไรพี่น้องเอ้ย เสียไปสอดมงใด
ทางใต้แห่งสิสอดบ่ได้แล้วยายเอ้ยเบิ่งแน่ฮะ ทางเทิงมันยังอันมีงามให้ยายเข้า ทางใต้บ่มีสองเลย ยายกลุ่มมะกล้วยแล้วพี่น้อง
ใหญ่หลายก็บาดหยาพี่น้องเอ้ย คุณนะอู้ บีนึงอึ๊บ
อืมหวีหนึ่ง มีฮอตอัน
วีนึงพี่น้องเออเบิ่งดูวีนึง วีนึงนะพี่น้อง
กล้วยพะโล กล้วยพลวง <laughs> เบิ่งยายอัน เอามากล้วยไปบ่มพี่น้อง
ซุปขาเขือแล้วพี่น้องเอ้ยมันเหลืองฮะ
เมื่อเช้านี่ตาตัดลงเขาลงมาส่งข่าวผัดหักอันเออมันหักอันขาอันมันหักทางมาเลยพี่น้องนี่วงนับแปลงไทยดุดุฮะ
มันหักมันหักพี่น้อง หักหักทาง หักหักทาง
หักคาทางอันมาส่งเขา ตามาให้อาหารหมูตาก็เลยตัดให้
คุณนะมีคุณนะ พี่น้อง
อื ม มะกล้วยแลใหญ่กับอันเป็นอันปีหัวปีละ
หกปี
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งให้มันออกลูกกันเนาะพี่น้องมะกล้วยแล
ไม่สีม่วง
กล้วยแลก็มี มัก
นี่มัดแหละพี่น้อง
มักอันสีดาแลก็มี
สีดาเล่มากระเดาพักกระเดาเล่เดี๋ยวพี่น้องเห็นหรอกกระเดาเล่ นี่นะเห็นบอกต้นผักกระเดาเล่
เออเมื่อน่ะเขาเลี้ยงควายเขาถ่าย แต่มันยังบ่เป็นดอกอ่ะยายมันกินยอดบ่หรือกินดอก
กินดอกมันหามันฮะ
มันยังบ่เป็นเนาะ
มันหักตัดอยู่เลยมันงามมันนะก็เลย เกิดออกดอกสิตอนกิ่งไปปลูกมุงใหม่อยู่ โอ้ย
ตัดบ่ได้บัดทีนี้ยายเอาเบิ่งหา
จะได้จะได้กินพี่น้องบาทนี้ฮะ
ปลายมันจนสุกละ
ตายหาบ่อนกินบ่ได้ บ่กินบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้พี่น้องบ่กิ่งไปกิ่งมา หา <laughs> ทาง หาทางสิปาดบ่ได้
หาทางปาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันหลายหลายมันหลายโพด
บ่มค่าเขือแล้วนะยาย บ่มค่าเขือก็ต้องได้ปาดคือเก่าเนาะมันแห่งสิปาดยากและมันเหนียว
สุกแล้วมันแห้ง
เออ
เละหมดแล้วเนาะ โอ้พี่น้อง
อืม พี่น้องเอ้ยเบิ่งหู สอง สี่หกแปดสิบสิบสองอ๋อ ถ้าเบิ่งตอนมันสุกเดี๋ยวให้คุณยาย
แซ่บได้พี่น้องเอ้ย
ให้เบิ่ง
ลูกผสมนี่นี่ ลูกผสมระหว่าง กล้วยพะโล้กับกล้วย
กล้วยลอยหวีบ่
กล้วยลอยหวี
กล้วยพะโล้กล้วยลอยหวีผสมกัน คือบักเหยาวพี่น้อง คือบักเหยาวคือกล้วยลอยหวี ตัวนั้นมันผสมบ่ใหญ่ตัวนั้นมันออกทีหลัง
อืม
เนาะตัวนี้มันออกทีหลังมันก็เลยมีอยู่สามสี่คือมีอยู่สามสี่หวี
ทีหลังมันมีหมู่
อืม
ผู้ใดเคยเห็นมีกล้วยพะโล้กับเบิ่งกล้วย เบิ่งเอาเด้อลูกผสมได้อันนี้
อ๋อมันหัดมันตีบโพดเนาะยายเนาะมันตีบมันเลยหน่วยบ่ใหญ่
กล้วยลอยหวี กล้วยลอยหวีมันสิเป็นแบบนี้มันตีบกัน โอ้ยมีดกับบ่เข้าพี่น้องเอ้ย หาคีบมีดไว้แล้วพี่น้อง บ่ได้กิน
กลุ่มมะกรวยพี่น้องเมืองยายกลุ่มมะกรวยมันเป็นติดกันให้ได้พี่น้องบ่ได้มีฮอดบงให้เข้าเบิ่งโพ โพเบิ่งนี่ ยายสอดมีดเข้าก็บ่ได้ อ๋อพี่ลึกพี่ลื้อเหรอวะโพ ตีบกันจนอันอันนี้บ่ได้พี่น้องเบิ่งนี่ จนอ้ามากมันบ่ได้มันแน่นหลายโพอ๋อแน่นตึบๆอัน คือวีคือแรกๆนี่ไข่อยู่นี่แบบนี้ มันหน่วยใหญ่อยู่แบบนี้เนาะมันบ่อันน่ะตีบกันพี่น้องนี่คือข้างคือทางเทิงนี่ วีข้างเทิงนี่ บัดวีทางใต้ผัดเบิ่งเอาอ๋อ ผู้ แน่นตึบตึบ ผู้ อ๋อผู้อ๋อเอาขึ้นมาบ่ได้ได้ยายๆมันติดกันเลย มันอาบ่ได้ได้เลยเด้เบิ่งโห ฮ่า พี่น้องเอ้ยเบิ่งผู้คือกล้วยอันนี้นี่ยายคือกล้วยตานีนี่ต่ำหั้นนะ ส่งส่งมัน เหลี่ยมคือกันเลย อ๋อตก
กินก็บ่ได้เนาะพี่น้อง จักสิกินแบบใด หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาอยู่
<laughs> เดี๋ยวก็สุก เดี๋ยวก็สุกขามือหมุนอยู่นี่ล่ะ หมุนแล้วหมุนอีกพี่น้อง ยายกลุ่มมะกล้วยยายกลุ่มกับมะกล้วยล่ะ
มันออกบ่ได้เนาะพี่น้อง
หันแน่นตึบยายเอ้ย เห็นบ่ <laughs> บ่มเลยยาย
ต้องตัดบ่ได้ขี้เก่านั่นแล้วเนาะปัญญามันชุกก็แห้งเละ
บ่ต้องตัดไปขายเป็นเครือแบบนั้นเลยอ๋อ หวีหนึ่งมันนี่ยายป้าติดโต พี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่กิ่งไปหอดผู้ละกิ่งไปเต็กผู้ อ๋อ พี่น้องมาเบิ่งเอาโลด มันสิสุกแล้วเนาะยายเนาะมันเหลืองล่ะ
อืมเหลืองอ่ะ
ปลายมันเหลืองแก่เต็มทีล่ะ
แกจะ กล้วยลอยหวีเอาไปกินก็ตะหึง
ออกพร้อมกันฮะบ่
อืมเอาพร้อมกัน
อันนี้ก็ยายว่าคนงานสิตัดมือใดมือใดมือใดก็บ่ได้ตัด คนงานเลิกยายพัดอยู่แตะผู้ท้ายสวนโห อ๋อคักแท้พี่น้อง มันแก่ได้มันหตีบพี่น้องมันตีบมันนั่นดกโพด พอมันมากล้วยร้อยหวีพอมัน
สอดมีดเขามองได้เนาะพี่น้อง มีมองสอดมีดเขา
อืมแน่นตึบพี่น้องเอ้ยอาก็บ่ได้ แงะก็บ่ได้แงะหาบงมีดเข้า ยายต้องซื้อมีดยาวๆมาไว้ มีดคือเขาปอกทุเรียนนะ
โอ้ยมันมีอันเดียวนี่ละอันนี้ที่เป็นแบบ
<laughs> มันสิมีคืออันอยู่วิ เครือเดียวนี่ล่ะบ่
อืม
อ๋อบ่ได้เป็นฮอดอันนั้นเนาะยายเนาะบ่ได้เป็นฮอดหวีฮอดหวือบ้างเนี่ยค่ะ กลมมงๆอยู่ ยายกลุ่มก็มากล้วยสิเครื่องสมองอะพี่น้อง เบิ่งโห อ๋อซอยอยู่บ่ยาย เอาไปลอยกระทงเลย <laughs> อ๋ออ๋อผมมีสั่งบินออกผมมีฮอตไข่อันนะยาย ไข่กระป๋อมแล้วมั้ง
ใครมีผีเสื้อ
มันบินออกเมื่อกี้นี่บ่
แต่เห็นกล้วยพะโล้ก็สิเงือดหลายพี่สร้างก็เป็นแบบนี้พอ
มันแม่นอยู่บ่ยายผมกล้วยยายมันพิษละมันพิษซื้อละ <laughs>
อืม ผิดประเภทล่ะ ตกผิดประเภท
บ่ได้แม่นยายยายกายเอ้ยเขาสิว่าละ
กล้วยพะโล้พี่สร้างคือพะโล้สมซื้อแท้
หมดละหะยาย แล้วยายเอาขึ้นหมดระบอกกล้วยในหลัง
ขึ้นมาละ อืมเรียบร้อยพี่น้องบ้านโอ้ย
เรียบร้อย
เหนื่อยจนญาติปับปับ
<laughs> เหงื่อจนหยาดปกๆพี่น้อง
โอ้
เบิ่งพอ
มึงดูขเครือหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
จักหวีใหญ่
แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหวี
ผู้เด้ผู้
สิบหกหวี
<laughs> สิบหกหวีพี่น้องคือหนึ่งปอเบิ่งผู้ไข่อยู่ถึงๆค่ะพี่น้องมันหน่วยใหญ่อยู่ถึงๆ
ปกติมันก็ซ้ำนี่แหละนี่กล้วยลอยหวีมันซ้ำนี่ กล้วยลอยหวีปกติแล้วนี่
กล้วยพะโล้
กล้วยเออกล้วยพะโล้แล้วนี่
กล้วยพะโล้มันสิเป็นแบบนี้ละวะยายหันใหญ่ซ้ำนี้ละวะละก็อันนี้
อืมเออมันใหญ่ซ้ำนี่เออมัน
นี่อันนี้ละวะนี่ซอง
แต่มันสิบ่เป็นแบบนี้มันกล้วยลอยหวีผสมมันก็เลย
อันนี้อันนี้ฮะมันกลายพันธุ์พี่น้องนี่พวกที่ติบตีบพวกใหญ่ๆติบตีบนี่กลายพันธุ์แต่จริงๆแล้วมันสิเป็นแบบนี้
อืม
กับแบบของยายฮันนี่
มันจะแบบนี้จริงๆมันจะเป็นแบบนี้เลยนี่ ถ้ามันบกกลายพันธุ์ นี่มันจะเป็นแบบนี้ นี่กล้วย
นี่กล้วยพะโล้ตัว
พะโล้มันจะเป็นแบบนี้
กล้วยพะโล้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนี่ อันนี้มันผสมพันธุ์ผิดรูปแบบ
อันนี้มัน มันลูกผสม มันลูกผสมมันก็เลยเป็น
<laughs> มันขัดข้องอะไรสักอย่างหนึ่ง
ผสม กันมามันก็เลยเป็นแบบนั้น
<laughs> ผิดพลาดอะไรบางอย่าง มันเป็นก็ขอจบคลิปไปเพียงสนี้นะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกล้วยผสมยายผิดรูปแบบละ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย กล้วยพะโล
พูดนะพี่น้อง
กล้วยพะโลยาย
มึงดู
เบิ่งพวก
อันใดจะใหญ่กับนายายเนี่ย
อ๋อ คักแท้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า